อันนี้เป็นเหรียญสองบาทนะครับ นะครับ เป็นเหรียญสวยอีกเหรียญหนึ่งนะครับ มาฝากชวนกันนะครับ ให้มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ความละเอียดของเหรียญก็ยังดีนะครับ เหรียญนี้น่าจะผ่านการใช้งานอย่างหนักเช่นกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ดู ดูเสื้อมั่งครับ ด้านหน้าครับ ซูมกลับแล้วกันครับ เป็นเหรียญสองบาทนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะเป็นว่า เป็นเหรียญแบบไหนนะครับ จะมาให้ดูนะครับอ่ะไปชมด้านหลังครับ เหรียญเยาว ปีเยาวชนแห่งชาติครับ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดครับ นี่นานเหมือนกันครับ สองบาทนะครับ ข้างบนก็จะเป็นปีเยาวชนนะครับ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ต่อจากด้านบนก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คงลักษณะคล้ายๆแปลเป็นปีเยาวชนเช่นกันนะครับ นี่ครับ หนึ่งเก้า เก้าห้านะสองบาทนะครับ อ่านะครับ ให้ดูเต็มๆกันเลย ขอบคุณครับที่ติดตามครับ อย่าลืม subscribe ติดตามด้วยกับช่อง สิบล้าน YouTube Channel ครับ สวัสดีครับ